สวัสดีครับเรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีอกอังกฤษเมื่อคืนนี้กันดีกว่าฮะก็เข้าสู่เกมที่29ของฤดูก,กาลแล้วประจำคืนวันเสาร์ที่7มีนาคม2020เริ่มต้นกันที่ลิเวอร์พูลครับพลิกเอาชนะบอลมาร์ตไป2-1ครับเกมนี้บอลมาร์ตทีมเยือนได้ไปก่อน1-0จากคาร์ลัม,มวิลสันครับแต่ว่าลิเวอร์พูลก็มียิงแซง2ลูกรวดจากโมซาลาและก็ซาดิโอมาเน่ไปกันที่อาร์เซนอลครับเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดไป1-0จากประตูชัยของอเล็กซซองลาากเ ฮิสตันพาเลตก็เปิดบ้านเอาชนะวัตฟอร์ดไป1-0จากประตูชัยของจอร์แดนอายูเชฟฟิวเดตเอาชนะนอริสซิตี้ไป1-0จากการทำประตูของบิลลี่ชาร์ปสอลแฮมตันก็แพ้คา,าบ้านให้กับนิวคาสเซิลไป0-1ฮนะ โดยที่เกมนี้ทีมเยอได้ประตูชัยจากแรงแม็กซิแมงนั่นเองวูทันตันบันเดอร์วันนี้เสมอกับทางบรายตันไป0-0แล้วก็ปิดท้ายโดยเบอร์ลี่เสมอกับสเปอร์ไป1-1เกมนี้เจ้าบ้านเบอร์ลี่นะั้ไปก่การ1-0จากครนะิสบูดฮะแต่ว่าสเปอร์ก็มาตีเสมอได้จากจุดโทษของเดเลอรลี่มาดูกันที่ตารางคะแนนล่าสุดครับเรียวภูก็ใกล้คว้าชแชมป์อย่างเต็มทีแล้วนะฮะตอนนี้อยู่อันดับหนึ่งด้วยคะแนนถึง82คะแนนทิ้งห่างอันดับสองอย่างแมนซิตี้ที่เก็บไป57คะแนนเนี่ยถึง25คะแนนด้วยกัน มอันดับที่ครับเดสเตอร์ซิตี้มี50คะแนนอันดับ4เชลซี45คะแนนอันดับ5้บูฟ43คะแนนอันดับ6เชฟฟีเรียนเจ็ด43คะแนนอันดับ7แมนยู42คะแนนอันดับ8สเปอร์41คะแนนอันดับ9อาร์ซนอล40คะแนนอันดับ10บเบอร์ลี่มี39คะแนนโอ้โหการชิงอันดับ4นี่ต้องบอกว่าโคตรมันเลยครับแต้มนี่บี้กันแบบห่างกันแค่คะแนน2คะแนนเท่านั้นเอง มาที่ครึ่งตารางล่างฮะอันดับ11ตอนนี้เป็นคริสตันพาเลตมี39คะแนนอันดับ12เอเวอร์ตัน37คะแนนอันดับ13นิวคาสเซิล35คะแนนอันดับ14ซอลทันตัน34คะแนนอันดับ15ไบรตัน29คะแนนอันดับ16เวสต์แฮม27คะแนนอันดับ17วัตฟอร์ด27คะแนนอันดับ18บอนมัธ27คะแนนอันดับ19แอสตันวิลล่า25คะแนนแล้วก็อันดับ20นอริซิตี้มี21คะแนนแหมนีตกชั้นก็แต้มไล่เลียเหมือนกันครับลุ้นกันสนุกแน่นอน ในส่วนของดาวโนโลล่าสุดยังคงเป็นเจมี่วาดี้และก็โอบาเมยองที่ซัดไปคนละ17ประตูปิดท้ายกันที่โปรแกรมพรีเมียร์ลีกชนะที่29อีก3คู่ที่เหลือนะฮะวันทิตที่8มีนาคมครับโอ้โหน่าสนใจมากเลยครับผมชบเชลซีเปิดบ้านเจอกับเอฟเวอร์ตันครับนี่ชิงที่4กันโดยตรงครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งบิ๊กแมตช์เลยแมตช์ยูครับเปิดบ้านเจอกับแมนซิตี้ฮะก่อนจะปิดท้ายด้วยคืนวันจันทร์ครับเป็นเลสเตอร์เจอกับทางแอสตันวิลล่านั่นเอง